สวัสดีครับวันนี้คำต้องห้าม ATE DEK episode 3 ก็ แขกรับเชิญเป็น
สวัสดีค่ะ อาจารย์ลำดวนแผนกปกครองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณีการทับทินค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแพนค่ะ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ อยู่ปวช2/9ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสเพิ่มผล ชื่อเล่นชื่อคิม สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะฉันนางสาวปณิกาผู้กันชื่อเล่นชื่อวุ้นอยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
อ่ะ
ที่การเล่นเกมก็คือคำต้องห้ามเนี่ยครับเวลาห้ามพูดคำต้องห้ามใครที่คิวได้จะได้1คะแนนนะครับส่วนคนที่รอดจะได้อีก1คะแนนแล้วก็ถ้าทายคำที่บนหัวถูกจะได้อีก1คะแนนนะครับ
Round one. Fight.
เริ่มเลยนะครับ ถามใครดี อ่ะนี่ดีกว่า เคยไปส่ง เคยส่งของข้ามจังหวัดไหม
ไม่เคยค่ะ
รู้จักแฟดไหมรู้จักแฟด แฟด เขาทำธุรกิจอะไร
เป็นขนส่งค่ะขน
ส่ง
ระเบิดเลยระเบิดระเบิดเลยโอ้โหโอ้โห
แล้วหนูพูดอะไรอ่ะ
เอาบวกหนึ่งบวกตัวเองนะเนี่ย
อ่า
แย่แล้วแย่แล้ว
จะถามว่าอะไรอะ
ใน
ทำไมเก่งอย่างนี้วะเนี่ย
วุ้น ในโรงเรียนนะกลัวใครมากที่สุด
กลัว ยังไม่ทันได้พูดเลย
คำแรกก็ไปแล้วอะ
หนูไปต่อไม่เป็นเลยหนูไม่
เพราะหนูก็ไปต่อไม่เป็นอ่ะ
รู้จะ พายังไงจะพูดยังไงเลยอ่ะ อาจารย์ไม่เลยค่ะ เวลาเราเริ่มมีอายุมากขึ้นอ่ะ เราจะมีอาการอะไรบ้างคะ
เฮ้ยเราว่าพี่เล็กแก่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือให้เป็นคำทายไง
อ๋อ
คำทาย
ร้อนตัวแทนร้อนตัวแทน
อ่าเรารู้สึกอบอุ่นที่เรามีพวกลูกๆหลานๆอยู่กับเราเยอะๆอาการ
ไม่ใช่ อาการนะ มีแบบอาการตัวชา มือชา กลัวนู่นนี่นั่น
ไม่ค่ะเป็นคนแข็งแรงค่ะ
ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะ
โอเค
เออง่ายดีนะโอเค
ก็รู้สึกโอเค รู้สถานการณ์
คุณเข้าใจไหม
เออ เข้าใจ
เรียบร้อยโดน
ใครนะ
อ๋อนี่เมื่อกี้คือคำถามใช่ไหมไม่ใช่ถามเขาแล้ว
แล้ว
ชอบเวลาตอนไหนมากที่สุด
เวลา ตอนไหนคือยังไง
จบ
คืออย่างนี้แหละ
ตอนนี้แหละ
อะไรอ่ะ
ตอนไหนคือตอนนี้แหละ
ฮะโดนแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงโทษโทษ ตอนไหนคือตอนนี้แหละ
Round 2. Fight.
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ใครก่อนดี
ไม่เลยค่ะตอนนี้อากาศตอนนี้มันรู้สึกว่ามันหนาวหรือมันร้อนคะ
เฉย
อืม
ตายด้าน
ๆนิ่ง
จ้า เอาใครต่อใครต่อ
แล้วน้องวุ้นคิดว่าที่มาเล่นเป็นยังไง
อ๋อไปทางนู้น
ๆ
บ้างคะ
แล้วแต่ใครจะถาม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเล่น
รู้สึกดี
อ๋อ
<laughs>
อาจารย์อ้ามเวลาเราทำของหายเนี่ยเราจะต้องทำยังไงอะคะ
ก็ช่างแม่ง ไม่เป็นไรซื้อใหม่
โอ้ยยาก
เรื่องมันสำหรับคนจน
ยากอ่ะ
ใครดีเนี่ย เอา นี่ดีกว่า คนพิเศษเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ได้ทั้งเพศสองเพศ
ได้ทั้งสองเพศเลยเหรอ
ใช่
เนี่ย
เอ้ย เอาถามแค่นี้แหละ
ถามแค่เนี้ย
ถามโอ้โหไม่ต้องคนละทีละคำถามทีละคำถามค่อยๆไล่ไป
แม่เล็กชอบกินกาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนคะ
ชอบอุ่น
ค่ะ
ๆชอบกินอุ่นๆ
อุ่น
ทำให้ร่างกายเรา
ๆสด
ดีสดชื่น
จืดๆไหมกาแฟจืดๆ ไม่พูดเลย
ครีม เออตอนที่มีแฟนอะรู้สึกไงบ้าง
ก็ Amazing นี่นะ
เนี่
อ๋อเหรอ
ย Amazing
โอ้โหแฟนทำอะไรวะถึง Amazing
อะไรอ่ะเราก็ต้องตอบให้มันแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
ไม่แน่ไง หนูคิดไม่ออกอ่ะตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่
ไอ้ดิ
คิดอยากจะไปเรียนนะ
เรียบร้อย
อยากอยาก
โดนคิดอ่ะ
โดน
อยากจะไปเรียน
เรียนไม่เป็นอ่ะ
หนูได้
อาจารย์อ้ำคะ
ครับ
ถ้าหาอะไรไม่เจอสมมุติว่าเอกสารเนี่ยที่เราจะต้องมายื่นเนี่ยเราจะทำไงอ่ะ
อืม อืม
เราต้องไปหาอะไรที่ไหนยังไง เอกสารสำคัญเนี่ย
นั่นดิ
อืม
นั่นน่ะสิ อาจารย์อ้ำคิดว่า
ขอคำถามอีกที
สมมุติว่าเอกสารของอาจารย์หายเงี้ย
ครับ
ยัง สำเนาทะเบียนบ้านละกันหาไม่เจอเนี่ย
อ่า ครับ
เราคิดว่าเราจะต้องไปหาที่ไหน
หาแม่
หาแม่
นั่น
เรียบร้อย
นั่นไง
เขาว่าหา
อ๋อ ได้ไป
แม่เล็กชอบอากาศแบบไหนมั้งคะ
ชอบอากาศอุ่นๆยิ่งนอนในผ้าห่มอ่ะอุ่นสบาย
อ๋อ ค่ะ
ประเทศเรานี่มีกี่ฤดูคะ
พรุ่ง
ตอนนี้มีสี่ฤดู
พรุ่งนี้ไอ้นี่เรียนนะ
มีฤดูอะไรบ้าง
ถามแป๊บ
ฤดูอะไรบ้าง อุ่น หนาว
ใช่เหรอมันต้องหนาวกับหนาวกว่าไม่ใช่เหรอ
หนาวมากหนาวน้อย
เออ
ตอนนี้เราเริ่มรับสมัครโควต้า2แล้วนะคะ ถ้านักเรียนท่านใดหรือผู้ปกครองอยากให้เด็กๆมีความร่วมสนุกในการ ที่นี่ก็สมัครมาได้เลยนะคะตอนนี้
โอเคเจอกัน episode 4นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ และแขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใคร เอ้ยเอาอาจารย์ป้อมมาดีกว่าดีป่าวะ ใช่ไหมอาจารย์ป้อมไม่ก็พี่พรนะ
พี่พรมาแล้ว
พี่พรมาแล้วเหรอ
อาจารย์พร
ก็เป็นอาจารย์ป้อม
กับอาจารย์เอ็ม
อาจารย์เอ็มจ้าครับถ้างั้น episode 4ก็เตรียมตัวดูนะครับ วันนี้ episode 3ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย